สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์ค่ะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอกล่าวคำว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ ซินเหนียนควายเลอร์ตรุษจีนปีนี้นะคะ อาจารย์ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เฮงๆรวยๆปังๆนะคะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนกุมภาพันธ์ของชาวชะตาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีพิจิก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้คุณได้ไพ่ Knight of Cups นะคะ คือตัวตนของคุณเองเนี่ยช่วงนี้เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ part ส่วนตัวธุรกิจการงานของคุณ คุณอาจจะมี ความคิดนะคะ หรือว่าเดินหน้านะคะในการที่คุณจะสานต่อนะคะ เดินหน้าลุยต่อนะคะในเรื่องของสิ่งที่คุณคิดไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นกิจการต่างๆนะคะ ที่คุณอาจจะยังคงทำอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์การที่จะริเริ่มในการทำอะไรที่มันต่อๆไปนะคะ ช่วงนี้เนี่ยใส่เกียร์เดินหน้าลุยเต็มที่นะคะสำหรับชาวราศีพิจิก ฉะนั้น ความสำเร็จเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่ามันก็ต้องมีความ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ สำหรับเราชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้นะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะมีโปรเจกต์อะไรมากมาย หรือมีไอเดียอะไรมากมายนะคะ แต่ตรงนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณเนี่ยโฟกัสนะคะในสิ่งที่ว่า1 2 3 4 5 ก็คือจัดเรียงลำดับนะคะความสำคัญหรือว่าสิ่งที่มันควรที่จะเป็นก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปทีละ plan เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดความยุ่งเหยิง มันเกิดความ เหมือนไม่เรียบเรียงนะคะ ไม่มีข้อมูลไหนที่มันแบบว่าจะทำก่อนทำหลัง เพราะว่า คุณเองก็ได้ไพ่ห้าไม้เท้า นะคะไพ่ห้าไม้เท้าก็ต้อง เห็นอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของความยุ่งวุ่นวายในเรื่องของความขัดแย้ง ตรงนี้เนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องของความขัดแย้งใน part ของตัวคุณเองเนี่ยก็คือแน่นอนละนะคะขัดแย้งในด้านของความคิดนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก่อนหลังดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเหมือนอีลุงตุงนางไปหมดนะคะ อันนู้นก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคุณไม่มีการจัดเรียงลำดับนะคะ ความสำคัญหรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะให้มีระเบียบ นะคะในการคิดหรือในการทำเนี่ย ตอนนี้คุณอาจจะแบบ หัวฟูเลยนะคะ หรือวุ่นวายเลยนะคะ ว่าอันไหนก่อนหลังดีนะคะ แล้วมันก็จะเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยเป็นระเบียบนะฉะนั้นเนี่ย ชาวพิจิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือจัดระเบียบตัวเองก่อนนะคะ จัดระเบียบในเรื่องของความคิดความอ่านนะคะ หรือว่า do and don't นะคะ ก็คือตรงจุดเนี้ย เพื่อที่ว่าคุณจะมีสมาธิแล้วคุณก็จะมี เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้แล้วก็ค่อยๆเดินตาม step นะคะตามขั้นบันไดของคุณที่คุณวางไว้แล้วสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำหรือสิ่งที่คุณคิดไว้เนี่ยมันก็จะค่อยๆสำเร็จไปทีละขั้นนะคะคือตรงนี้เนี่ยมันก็จะสำเร็จไปทีละขั้นอย่างช้าๆนะคะอย่างช้าๆแต่มั่นคงคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมายในช่วงนี้นะคะใจอะเราอาจจะคิดแหละว่ามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแต่ ในความ เป็นจริงหรือในการทางปฏิบัติเนี่ยคุณอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะชาวราศีพิจิกช่วงนี้จะมีความรู้สึกว่าชีวิตมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าง ในตัวของมันเองนะคะแต่สิ่งที่ มันเป็นอุปสรรคนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้เนี่ย ที่อาจารย์จะต้องขอเตือนไว้อย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของ ไปแล้วเนื้อความขัดแย้งในตัวเอง แล้วก็ ความขัดแย้งนะคะที่เกิดขึ้นกับ ถ้าสมมุติว่าคุณทำงานประจำนะคะระวังในเรื่องของ คู่ค้าคู่กรณีนะคะหรือคู่สัญญาของคุณหรือคนที่คุณดีลงานด้วยนะคะหรือว่าลูกค้าก็ได้นะคะถ้าใครที่ทำอยู่ใน part ใน section ที่จะต้องดีลงานกับลูกค้าโดยตรงเนี่ย ก็ช่วงนี้จะต้องระมัดระวังคำพูดนะคะหรือว่าคนที่ทำธุรกิจการงานธุรกิจก็เหมือนกันนะคะก็คือช่วงนี้ถ้าเกิดคุณ มีลูกค้าเนี่ยคุณก็ต้องใช้ระมัดระวังใช้ความระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะคะเกี่ยวกับที่เราจะต้องคุยกับลูกค้านะคะ ให้ดีนะคะเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยตอนนี้ อย่างที่อาจารย์บอกไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นฉะนั้นเนี่ย การขัดแย้งตรงนี้มันก็อาจจะไม่ได้เกิดจากความขัดแย้งภายในส่วนตัวของคุณอย่างเดียวก็เป็นได้นะคะแต่มันอาจจะเกิดความขัดแย้งกับ คนลูกค้าคุณนะคะหรือว่าคนที่คุณดีลงานด้วยนะคะหรือว่าแม้กระทั่งนะคะ กับบุตรบริวารหรือว่าลูกน้องของคุณก็เป็นไปได้ถ้าใครที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือใครที่เป็นเจ้านายนะคะช่วงนี้เนี่ย อารมณ์หรือว่าความ เหมือนใจร้อนของคุณเองเนี่ยบางทีเนี่ยคุณก็อาจจะพูดแรงนะคะกับลูกน้องหรือว่าใช้คำพูดคำจาที่มันค่อนข้างที่จะสะเทือนใจทำให้เขาสะเทือนใจเกิดขึ้นได้ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะจะเป็นเจ้านายจะเป็น นักธุรกิจนะคะหรือว่าจะเป็นคนทำงานประจำธรรมดานะไม่ว่าคุณจะอยู่ใน part ไหนเนี่ยช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังคำพูดนะระดับ10นะคะเพราะว่าคำพูดคุณตรงนี้มันจะส่งผลกระทบ ต่อตัวคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะ ทะเลาะนะคะวิวาทหรือว่าผิดใจนะคะกับ ทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง ลูกค้านะคะหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงพี่น้องหรือญาติคุณเอง นะคะหรือคนในครอบครัวคุณนะคะช่วงนี้เนี่ยได้ ไพ่ดาบขึ้นนะคะก็คือ Queen of Swords ด้วยนะคะช่วงนี้หรือแม้กระทั่งว่าคุณอาจจะมีเรื่องที่ ต้องเข้าไปพัวพัน นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะวิวาทหรือการตัดสินใจหรือว่าจะต้องมีการ การตัดสินใจนะคะครั้งใหญ่เกี่ยวกับญาติพี่น้องของคุณก็เป็นได้นะคะแต่อาจารย์ก็ยังไม่ ลดในเรื่องของความที่คุณอาจจะผิดใจกับญาติพี่น้องของคุณก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งว่าตัวคุณเองอาจจะมีการตัดสินใจที่อาจารย์บอกไป อาจจะต้องเหมือนเข้าไป มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการตัดสินนะคะ ความผิดความถูกหรือว่าเป็นต้องทำตัวเป็นกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ตัวทำตัวเป็นกลางนะคะไม่ต้องไปฝักใฝ่ฝ่ายใดหรือไม่ต้องไป เข้าข้างฝ่ายไหนจนทำให้เรารู้สึกว่า เราไปเข้าข้างฝ่ายผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะก็คือเน้นว่าให้ทำตัวเป็นกลางแล้วก็ สงบปากสงบคำหรือว่าระมัดระวังคำพูดให้มากนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะดีหรือไม่ดีนะคะขึ้นอยู่กับคำพูดหรือว่าการกระทำของตัวเราเองด้วยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าถามอาจารย์ว่าในเรื่องของ ถ้าคุณสามารถที่จะควบคุมในเรื่องของคำพูดหรืออารมณ์ของคุณนะคะไม่ให้มันไปในทิศทางที่มัน ไม่ดีนะคะหรือใจร้อนนะคะ ตรงนี้ มันกลับกลายเป็น เหมือนพลิกวิกฤตเป็นโอกาสหรือเปล่านะก็คือผ่านไปแล้วเนี่ยถ้าคุณอดทนอดกลั้นนะคะที่จะสงบตรงนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีสิ่งที่มันดีๆเข้ามานะคะตัวอย่างเช่นว่า ถ้าคุณ ดีลงานกับลูกค้าแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดมากคุณแบบ เครียดลูกค้าแบบเยอะจุกจิกอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณอดทนแล้วก็ ยอมรับมันแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับตรงนี้ไปได้เนี่ย อาจารย์เชื่อว่าเดี๋ยวคุณจะมีโชคทางด้านเรื่องของการงานนะคะถ้าใครที่ เป็น คนที่ต้องดีลลูกค้าโดยตรงเช่นเซลล์หรือว่าคนที่มีในเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าในเรื่องของการได้รายรับนะคะได้รายได้จากลูกค้าโดยตรงเนี่ย อาจารย์มองว่าคุณจะมีโชคในเรื่องของการเงิน นะคะคือใครขายอะไรที่มันแบบ เป็นกอบเป็นกำได้อะนะคะถ้าคุณอดทนได้ตรงนี้เนี่ยคุณจะได้ลูกค้าค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะก็คือได้ The Sun ด้วยนะคะได้ไพ่ The Sun แล้วก็ได้ไพ่ The Empress ด้วยนะคะคือตรงนี้เนี่ยจะมีโชคลาภในเรื่องของหน้าที่การงานหรือในเรื่องของธุรกิจนะค่อนข้างที่จะดีหรือว่าอาจจะได้ลูกค้าเข้ามาอย่างเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง เป็นลักษณะที่ว่า เหมือนปากต่อปาก นะคะปากต่อปากว่าอุ้ยคุณไปซื้อร้านนี้สิร้านนี้บริการดีนะคะพูดจาดีเนี่ยคุณก็จะได้รับ feedback ที่ค่อนข้างที่จะดีจากลูกค้าแล้วก็จะมีลูกค้าใหม่ๆนะคะที่ เขาบอกต่อกันมานะคะก็จะเข้ามาอุดหนุนคุณและก็จะทำให้ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยซึ่ง มันอาจจะ เป็นการยกระดับ การยกระดับหรือว่าการที่ทำให้ธุรกิจของคุณหรือหน้าที่การงานของคุณเนี่ย มันมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะถ้าใครค้าขายก็จะได้ลูกค้าที่เข้ามามากขึ้นนะคะมีกำไรมากขึ้นนะคะตรงนี้เนี่ยก็อาจารย์ก็อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับคนที่ทำงานหรือทำธุรกิจนะช่วงนี้ด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งภาคส่วนตัวของคุณเองด้วยนะคะก็พยายามทำใจให้สบายแล้วก็ลดความ โทสะลงนะคะทีนี้อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นี้ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินได้เดอะซันฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยโอ้ชาวราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะโชคลาภหรือว่าได้มาจากการทำมาค้าขายที่เป็นล็อตๆนะคะที่เป็นเงินก้อนด้วยนะคะหรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ เด็กๆนะคะหรือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นก็ได้นะคะหรือเด็กเล็กก็ได้หรือว่าสินค้าแฟชั่นนะคะที่เป็น สินค้าที่สับเปลี่ยนรุ่นตลอดเวลานะคะตรงนี้อาจารย์มองว่าอาจจะมี feedback ที่ค่อนข้างที่จะดีหรือว่าถ้าเกิดใครทำเกี่ยวกับเรื่องของ พืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ สินค้าการเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นแปรรูปหรือว่าของสดนะคะผักผลไม้นะคะปศุสัตว์นะคะทุกชนิดเนี่ยในเรื่องของสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ เป็นโปรเจกต์เกี่ยว product เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะหรือมีเกณฑ์ที่คุณอยากที่จะลงทุนใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของ ธุรกิจที่อาจารย์บอกไปนะคะก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะจะได้รับ feedback ที่ค่อนข้างที่จะดีจาก ลูกค้านะคะก็ลองดูนะคะถ้าคุณอยากจะเน้นในตลาดออนไลน์ก็สามารถที่จะทำได้ นะคะเพราะไพ่ The Sun ก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะมีความปังนะคะค่อนข้างสูงนะคะแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ย การเงินของคุณเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้มานะคะเพราะว่าได้ไพ่ The Sun ก็จริงแต่ว่ามันก็ อาจจะต้องมีความระมัดระวัง ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะอาจารย์ก็จะขอพูดต่อยอดเลยนะคะต่อเนื่องเลยก็คือว่า ถ้าเกิดว่าช่วงนี้เนี่ย ใครที่ทำธุรกิจหรือทำงานเนี่ยถ้าเกิดมีหุ้นส่วนหรือว่าต้องมีคนที่เราจะต้องดีลงานกับเขาด้วยนะคะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าในเรื่องของหุ้นส่วนก็แล้วแต่เนี่ย ช่วงนี้อาจจะต้องเคลียร์กันให้ชัดนะคะในเรื่องของผลประโยชน์ เป็นต้นว่าถ้าใครทำธุรกิจนะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆและอยากที่จะหา partner หา หุ้นส่วน นะคะตรงนี้เนี่ย ถามว่ามีหุ้นส่วนได้ไหมคะอาจารย์มันก็อาจจะต้องมีอะค่ะเพราะว่าอาจจะต้องมีคนเข้ามานะคะเป็นหุ้นส่วนคุณแต่ว่า มันจะมีปัญหาในเรื่องของเงินเงินทองทองหรือว่าในเรื่องของการที่เราเคลียร์ผลประโยชน์ กันไม่ลงตัว นะคะ ฉะนั้นอาจารย์ก็อยากจะขอแนะนำว่าใครราศีพิจิกเนี่ยที่ใครที่อยากจะทำหุ้นส่วนนะคะ พยายามที่จะ clear cut กันเลยนะคะในเรื่องของหน้าที่หรือ section ที่ว่าฉันทำอันนี้เธอทำอันนี้แล้วก็ผลประโยชน์ให้ clear cut นะคะเพราะว่ามันจะมีเกณฑ์การผิดใจนะคะเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์กับ หุ้นส่วนหรือว่าเพื่อนฝูงนะคะที่เราจะเข้ามาทำธุรกิจด้วยกันนะคะหรือแม้กระทั่งการกระทบกระทั่งในเรื่องของคำพูดคำจาหรือว่าสิ่งที่มัน เป็นลักษณะของ ผลกระทบทางจิตใจด้วยนะคะไม่ใช่เป็นผลกระทบทางด้านการเงินอย่างเดียวนะคะตรงนี้ก็ อยากจะฝากไว้สำหรับชาวราศีพิจิกนิดนึงนะคะถ้าใครจะทำธุรกิจก็ดูหน่อยนะคะ สำหรับความรักนะคะของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ช่วงเดือนแห่งความรักเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่นะคะมีคู่ครองแล้วนะคะหรือมีแฟนแล้วเนี่ย อาจารย์ก็จะต้องขอบอกว่าความรักช่วงนี้นะคะสัมพันธภาพของคุณช่วงนี้เนี่ยได้ไพ่5ดาบ นะคะเป็นไพ่ของความขัดแย้งหรือความใจร้อนนะคะหรือว่าความ บางทีเนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่หรือคู่ครองเราเนี่ยนะคะอาจจะเป็นคนที่มีทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกับเราสักเท่าไหร่นะช่วงเดือนนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยอาจจะส่งผลนะคะตรงนี้อาจจะส่งผลในเรื่องของ การเงินด้วย นะคะคือพูดง่ายๆว่าตัวเราเนี่ยช่วงนี้เนี่ยคู่ครองเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรือว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่าได้ไพ่5เหรียญด้วยนะคะทั้ง5เหรียญแล้ว5ดาบเลย นะ ตรงนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเข้าไปช่วย เหลือหรือว่าช่วยดูแลหรือว่าช่วยประคับประคองในเรื่องของการเงินหรือว่าหน้าที่การงานของตัวแฟนเราด้วยนะคะว่าเขาจะไปรอดไหมนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตรงนี้การทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าการที่เราอาจจะไม่เข้าใจกันหรือว่าทัศนคติหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ตรงกันเนี่ย ก็ ถ้าคุณยังคิดว่าคุณยัง อยากที่จะนะคะ ไปต่อ นะคะหรือไม่อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนตรงนี้ มันหักโค่นลงหรือว่ามัน ไม่สามารถที่จะไปด้วยกันต่อได้แล้วเนี่ย ก็ พยายามนะคะที่จะ เห็นอกเห็นใจหรือว่าในเรื่องของการที่ว่าช่วยเหลือได้ในทุกๆด้านนะคะก็เท่าที่จะช่วยได้นะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ คุณและแฟนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเลิกลากันเกิดขึ้นได้ง่าย นะคะหรือว่าถ้าคุณคิดว่าความรักตรงนี้เนี่ย มันไปต่อไม่ได้แล้ว มันสุดแล้วค่ะมันไม่สามารถที่จะ continue ได้อีกแล้วเนี่ย ก็ บอกได้เลยว่าคุณจะมีเกณฑ์นะคะ ได้พบรักใหม่ นะคะหรืออาจจะมาจ่อรออยู่แล้วก็ได้นะคะเพราะว่าความขัดแย้งคุณกับแฟนเนี่ยหรือว่าคู่ครองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจน นะคะทะเลาะกันในเรื่องทัศนคติทุกเรื่องเลยในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รักใหม่ นะซึ่งมาจ่อรออยู่ นะคะเพราะว่าได้ไพ่ The Empress ขึ้นนะ รักใหม่ ที่กำลังจะเข้ามาหรือว่าที่ มันมารออยู่เนี่ยนะคะก็จะเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์หรือว่าเป็นคนในอุดมคติของคุณก็ว่าได้นะคะคือความรักครั้งเก่าเนี่ยหรือครั้งปัจจุบันเนี่ยที่มันกำลังมีปัญหาอยู่เนี่ยถ้ามันส่อแววล่มนะพูดง่ายๆประมาณนี้ก็ได้ถ้ามันส่อแววล่มหรือมันมีเกณฑ์ที่จะล่มไหมมันมีเกณฑ์ที่จะล่มแล้วถ้ามันล่มแล้วล่ะ คือถ้ามันล่มแล้วตัวคุณเองก็คือได้ move on นะคะได้ไปต่อ ก็จะมีคนรักใหม่เข้ามานะคะซึ่งมันจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ เป็นความรักในอุดมคติของคุณ นะคะความรักในอุดมคติหมายถึงว่า ชอบใช่ ชัวร์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่หน้าที่การงานดีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ ฐานะก็ดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกดีหมดแล้วก็เป็นความรักที่คุณมีความรู้สึกว่า คุณมีความประทับใจ นะมีความประทับใจในตัว เขาหรือเธอนะคะคนนั้นมากกว่านะคะคนที่คบกันในปัจจุบัน นะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ รักครั้งนี้ระหว่างคุณกับคนเก่าหรือว่าแฟนของคุณปัจจุบันเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเลิกลากันค่อนข้างง่ายนะคะถ้าเกิดว่ามีเรื่องของการปะทะคารมหรือว่าเรื่องของการขัดแย้งขึ้นมา อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะมันก็ส่อแววที่มันจะรักล่มนะคะแต่ถ้าเกิดรักล่มไปแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะมีเกณฑ์การได้ move on ต่อก็คือจบปุ๊บมีใหม่เลยจ้านะคะก็คือว่ามาเร็วเคมเร็วจริงๆนะคะสำหรับชาวราศี พิจิกนะคะที่ มีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่นะตอนนี้นะคะยังไงก็ขอให้ประคับประคองหรือว่าถ้าคุณคิดว่าไปต่อไม่ได้แล้ว ก็ตามนั้นนะคะก็คือ move on อย่างที่อาจารย์บอกไปนะส่วนคนที่โสดล่ะ คนที่โสดล่ะเป็นยังไงคะคนที่โสดนะคะก็มีเกณฑ์นะคะที่คุณจะได้The Empress ก็มาอีกเหมือนกันนะคะคือ ได้ คนที่หน้าตาดีคนที่ฐานะดีนะคะคนที่การศึกษาดีทุกสิ่งทุกอย่างดีไปหมดเลยที่จะเข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูนะคะในเรื่องของทัศนคติด้วย นะคะว่าทัศนคติของคุณกับเขาเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงจะเข้ากันได้ไหมนะคะไอ้เรื่องของการศึกษาดีหรือว่าโปรไฟล์ดีเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องของทัศนคติหรือ mindset หรือความชอบนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไปกันได้ไหมนะคะได้ไพ่10เหรียญขึ้นมาได้ไพ่10เหรียญเนี่ยก็แน่นอนเลย คือโปรไฟล์เลิศนะคะทุกสิ่งทุกอย่างดีอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ finance เรื่องของธนาคารเรื่องของหุ้นนะคะหรือเรื่องของการบริหารการจัดการการเงินนะ เกี่ยวกับเงินทองทองหรือว่าเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะบริหารเกี่ยวกับ real estate นะคะพวกนี้เนี่ยอาจจะเข้ามา ในช่วงจังหวะชีวิตคุณตรงนี้คืออย่างที่อาจารย์บอกคือโปรไฟล์ดี ไม่มีปัญหาแต่ mindset ล่ะนะคะ ความเข้ากันได้ล่ะความชอบไลฟ์สไตล์หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างล่ะมันจะ ลงตัวกับคุณไหมนะคะเพราะว่าแม้กระทั่งบางสิ่งบางอย่างตัวคุณเองเนี่ย คุณก็ยังตอบโจทย์ตัวคุณไม่ได้เลยว่า ตกลงฉันชอบอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องศึกษาดูกันไปก่อนนะคะว่าตัวเราเนี่ยกับเขาเนี่ยจะเข้ากันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะหรือเขานี่แหละเขาหรือเธอนี่แหละจะไลฟ์สไตล์หรือว่าความชอบเนี่ยจะเข้ากับเราได้มากแค่ไหนนะคะตรงนี้ก็ต้องมาดูกันไปแต่ว่าอาจารย์มองว่ามีเกณฑ์ที่คนเข้ามาแล้วมันแบบ มันใช่เลยคือแบบคนนี้แหละที่ฉันแบบที่ฉันหรือที่ผมเนี่ย รอมานานนะคะทีนี้ก็ต้องมาดูแหละว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้ ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะอันนี้คือความสัมพันธ์ของคนโสดนะมีคนเข้ามาเหมือนกันแล้วก็โปรไฟล์ดีนะคะแต่ทัศนคติเข้าได้ไหมกับคุณอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่คุณก็จะต้องหาคำตอบด้วยนะคะอ่ะทีนี้พอเรามาดูในเรื่องความรักเสร็จแล้วนะคะเรามาดูในเรื่องของสุขภาพล่ะ มีอุปสรรคอะไรไหมนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้สุขภาพช่วงนี้ ขึ้นเลยนะคะไพ่ เก้าไม้เท้า นะคะช่วงนี้เนี่ยก็ <laughs> แล้วก็ได้เดอะมูนด้วยนะคะเดอะมูนอาจารย์อยากจะเตือนนิดนึงขับรถช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนะคะ ระวังในเรื่องของการที่เราจอดรถนะคะหรือว่าเดินทางก็ได้หรือเราเดินไปไหนก็ได้นะคะในสถานที่ที่มันเปลี่ยวๆมืดๆนะคะเพราะ The Moon เนี่ยมันก็ขึ้นมันก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของที่เปลี่ยวนะคะหรือที่ที่มัน น่ากลัวน่ากลัวนะคะหรือว่า เป็นที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนหรือไม่ค่อยคุ้นเคยหรืออาจจะเป็นไปได้ลักษณะที่ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีเหตุการณ์ที่ คุณฝันแปลกๆนะคะหรือว่าฝันไม่ค่อยดีหรือฝันแบบ น่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามีลางบอกเหตุนะมีลางสังหรณ์บางสิ่งบางอย่าง ที่บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ว่าไม่ดีอย่างเดียวเสมอไปนะคะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้นะคะเพียงแค่ว่าถ้าคุณ ตอนนี้ถ้าคุณ กลัวหรือว่าคุณรู้สึกว่าวิตกกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็ขอให้คุณนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะหรือถ้าคุณไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้นับถือพุทธศาสนานะคะนับถือ ศาสนาอะไรก็แล้วแต่คุณก็ ทำตามนะคะคำสั่งสอนของศาสนาคุณด้วยการทำจิตทำใจให้มันสงบหรือว่าคิดแต่สิ่งที่มันดีๆก็ได้นะคะแต่ส่วนของในเรื่องของคนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยก็อาจจะสวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธินะคะแล้วก็ เหมือนทำบุญนะคะให้กับเจ้าที่เจ้าทางหรือ เขาเรียกว่าผีบ้านผีเรือนก็ได้เนาะนะหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรอะไรเงี้ยพวกสัมภเวสีนะคะซึ่งบางสิ่งบางอย่างอันนี้แล้วแต่ วิจารณญาณอีกแล้วนะคะคือตรงนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อ ก็มันอาจจะทำให้เหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณแปลกๆคุณฝันแปลกๆหรือว่าสิ่งที่มันไม่ค่อยดีที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้มันดีขึ้นนะคะก็แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะ งดไปในสถานที่ที่มันเปลี่ยวๆจอดรถเปลี่ยวๆระวังเรื่องของการโจรกรรมนะคะในเรื่องของรถเรื่องของบ้านนะคะขโมยขโจรอะไรพวกนี้ก็ต้องดูแลนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ เรื่องของสุขภาพนะคะปวดหัว นะคะไมเกรนนะศีรษะปวดศีรษะปวดหัวไมเกรนมาแรงนะคะอันดับหนึ่งของชาวราศีพิจิกนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยเราอาจจะ เครียดนะคะเป็นออฟฟิศซินโดรมก็ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์หรือนั่งทำงาน ท่าเดียวมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่า ช่วงนี้อาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมขึ้นมาได้นะคะแล้วก็การปวดหัวปวดศีรษะ นะอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะช่วงนี้ก็พยายาม ออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดเราปรับ ในการในเรื่องของการท่านั่งในการทำงานของเราหรือการเดินเหินนะคะบางท่านอาจจะเดินเร็วเดินช้าเกินหรืออะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดเราปรับได้ก็ลองปรับดูนะคะในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะของชาวราศีพิจิกค่ะ ทีนี้ เรามาดูในเรื่องของภาพรวมนะคะ ภาพรวมได้ไพ่สามเม็ดสามถ้วยนะคะ ไพ่สามถ้วยนะไพ่สามถ้วยเนี่ยก็บ่งบอกในเรื่องของการฉลองนะคะชาวราศีพิจิกช่วงนี้เนี่ยหลังจากทำบุญทำทานหรือว่าทำสิ่งที่อาจารย์บอกไปแล้วนะคะว่าอาจจะนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิหรือทำใจให้มันสงบ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีเกณฑ์ได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของธุรกิจอย่างที่อาจารย์บอกคือช่วงนี้ต้องอย่าใจร้อนนะคะแล้วก็อย่า เหมือนพยายาม ควบคุมนะคะคำพูดคำจา นะสิ่งที่มันจะเข้ามาปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะคะใช้มัทุรสวาจาใช้ปิยวาจานะคะในการที่เราจะ ใช้ ชีวิตนะคะแล้วก็ทำในกิจการงานของเราก็ดีในเรื่องของการธุรกิจก็ดีนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของชีวิตส่วนตัวระหว่างเรากับคู่ครองนะคะก็ช่วงนี้เนี่ยถ้ามีอะไรก็ปรับความเข้าใจกันแต่ถ้าเกิดสมมุติมันไปต่อกันไม่ได้คุณก็จะต้องมีการ move on ต่อไปสำหรับคนมีคู่แต่ถ้าเกิดคนสำหรับคนโสดเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบรัก ที่โดนสเปคนะ ถูกสเปคนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะยังไงก็เป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีค่ะสำหรับ ชาวราศีพิจิกนะคะ ยกเว้นที่อาจารย์บอกไปนะในช่วงนี้ก็อาจจะต้องดูในเรื่องของ ความคิดหรือว่า ความขัดแย้งในตัวเองแล้วก็กับผู้อื่นด้วยนะคะฉะนั้น อาจารย์ก็ให้กำลังใจแล้วก็สู้ๆนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนแห่งความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ นะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะวันนี้อาจารย์ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการติดตามรับชมและฟังแล้วก็อย่างที่อาจารย์เคยเรียนแจ้งนะคะว่าสิ่งที่อาจารย์ทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะดังนั้นผลของการทำนายนี้มันอาจจะมีความตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมรับฟังและเลือกรับแต่สิ่งที่ดีๆนำไปปรับใช้นะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะยังไงช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเช็คดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะทางที่อยู่หรือว่าช่องทางที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยค่ะวันนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าซินเจียอยู่อีซินีหัวใช้เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ